สวัสดีครับ ผมพ่อบ้านพาลุยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำบ่อเลี้ยงอึ่งนะครับ ว่ามีการทำอย่างไรนะครับ มีวิธีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับ บ่อเลี้ยงอึ่งที่ผมทำไว้ครับ อึ่งเผ้าหรืออึ่งโกกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ บ่อเลี้ยงอึ่งก็ ของผมก็จะทำแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ความกว้างของบ่อนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ กว้าง 2 เมตรนะครับ ยาว 3 เมตรครับ ก็ขุดลงไปแล้วก็ ปูผ้ายางนะครับ จะเป็นผ้ายางดำครับ ความลึกก็ 30-40 เซนนะครับ อันนี้บ่อของผมก็จะขุดที่ 30 เซนครับ ทีนี้ก็ ดินนะครับ ดินก็ หา เศษใบไม้นะครับ มาคลุกกับดินนะครับ ให้มันได้เลียนแบบธรรมชาติ มากที่สุดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เอา ก้านกล้วยหรือ เศษใบไม้นะครับ มาโรยครับ เพื่อให้ลูกอึ่งของเราอยู่ครับ ส่วนบ่อก็ จะทำที่ระบายน้ำไว้ เวลาน้ำล้น น้ำก็จะไหลออกนะ ด้านข้างนี่ที่ผมใช้ไม้ ยูคานะครับ ขวางไว้ยาวๆ คือกันไม่ให้ดินไหลลงนะครับ แล้วก็ เพื่อ ดินด้านนี้มันต่ำครับ ผมก็เลยจะทำให้เสมอกับไม้ยูคานะครับ อึ่งจะได้อยู่ได้ ส่วนขอบ บ่อนะครับ ก็จะใช้เป็น พลาสติกสีดำ คือกันไม่ให้อึ่งปีนออกได้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ธรรมดาครับ ก็ ใช้ผ้าใบแล้วก็ข้างบนก็จะ มุงผ้าสแลมนะครับ กันแดดไว้ เพื่อไม่ให้อึ่งร้อนเกินไปนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเรา ระเหยความชื้นออกไป ด้านนอกขอบบ่อนะครับ ก็จะ วางอิฐบล็อกนะครับ เป็นแถวยาวไปเลยครับ อ้อมบ่อไว้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ตรง ที่เราจะ ขึงผ้าก็ หาไม้มาตอกแล้วก็ขึงนะครับ ส่วนอึ่งที่ ผมปล่อยลงไปก็จะอยู่ ในดินนี่แหละครับ แต่ว่าเราต้องโกยหานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทำให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุดครับ เราทำง่ายๆครับ บ่อน้ำก็เอาผัก ตบผัก จอกมาใส่เพื่อบำรุงน้ำนะครับ ให้น้ำใส อันนี้ฝนเพิ่งตกไป 2-3 วันที่แล้วนะครับ น้ำเลยขุ่น ครับ เดี๋ยวมาดูบ่อลูกอึ่งกันนะครับ นี่นะครับลูกอึ่งที่ผมจะเตรียมลง เอาไปลงไว้ใน บ่อที่เราทำไว้นะครับ อันนี้เป็นชุด2นะครับ ชุดแรกผมปล่อยลงไปแล้วครับ ก็ลูกอึ่งก็ เนี่ยครับ ผมกำลังให้อาหารอยู่ ชุดนี้ก็ อีกเดือนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาลงบ่อครับ ครับ นี่ก็จะ มืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมทำบ่อไว้ สูงนะครับ เพื่อไม่ให้อึ่งปีนได้นะครับ อึ่งตัวเล็กเขาจะ ปีนขอบได้ครับ ก็ บ่อนี้ก็ทำไว้ 1,000 ตัวนะครับ บ่อนี้ ก็ต้องใช้ไฟส่องนะครับ ขนาดตอนกลางวันนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ตัวยังไม่ ใหญ่ครับ ยังไม่เท่านิ้วก้อยเลยครับ ก็ ผมว่าจะ ขุนไว้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ค่อยเอาลงบ่อ เนี่ยนะครับบ่อภายนอกก็ รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ ใต้คลิปเนี่ยครับ ก็ อยากติดต่อก็ ทาง Facebook นะครับเพจ ประหยัดฟาร์มหนูพุกใหญ่นะครับแล้วก็ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ